โอเคครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับเราจะมาเรียนภาษาอังกฤษจากเพลง Beautiful Things ของ Benson Boone กันนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปฟังกันเลยครับ
For a while there it was rough, but lately I've been doing better than the last four cold Decembers I recall. And I see my family every month. I found a girl my parents love. She'll come and stay the night, and I think I might have it all. And I thank God every day for the girl he sent my way. But I know the things he gives me, he can take away. And I hold you every night, and that's a feeling I wanna get used to. But there's no man as terrified as the man who stands to lose you. Oh, I hope I don't lose you. Mm, please stay. I want you, I need you, oh God. Don't take these beautiful things that I've got. Please stay. I want you, I need you, oh God. Don't take these beautiful things that I've got. Oh, please don't take. I found my mind, I'm feeling sane. It's been a while, but I'm finding my faith. If everything's good and it's great, why do I sit and wait till it's gone? Oh, I tell you, I know I've got enough. I've got peace and I've got love, but I'm up and I thinking I just might lose it all. Please stay. I want you, I need you, oh God. Don't take these beautiful things that I've got. Oh, please stay. I want you, I need you, oh God. I need these beautiful things that I've got.
โอเคครับ ก็จบไปแล้วนะครับ เพลง Beautiful Things ของ Benson Boone นะครับ เพลงนี้นะครับเป็นเพลงที่ไพเราะนะครับ แล้วก็เป็นเครื่องมือที่ยอดเยี่ยมในการเรียนรู้ภาษาอังกฤษอีกด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเรียนรู้คำศัพท์ใหม่ๆ การฝึกโครงสร้างประโยคนะครับ หรือการทำความเข้าใจอารมณ์ และความหมายที่ซ่อนอยู่ในบทเพลงนะครับ เราจะมาสำรวจวิธีการใช้เพลงนี้กันนะครับ เพื่อพัฒนาทักษะภาษาอังกฤษของคุณให้สนุกและมีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ มาดูคำศัพท์ที่น่าสนใจในเพลงนี้กันก่อนนะครับ คำแรกนะครับ เป็นคำว่า beautiful นะครับ หรือแปลว่าสวยงาม ใช้ในการบรรยายนะครับ ความงดงามของสิ่งต่างๆ รอบตัวเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นคน สถานที่หรือสิ่งของ ตัวอย่างนะครับก็คือ she has beautiful smile หมายความว่าเธอมีรอยยิ้มที่สวยงามนะครับ คำต่อมานะครับจะแปลเออจะเป็นคำว่า hurt นะครับ แปลว่าเจ็บปวดครับ แสดงถึงความรู้สึกเจ็บปวดทั้งทางร่างกายและจิตใจนะครับ ตัวอย่างการใช้ของคำนี้ครับ It may hurt but it will get better แปลว่ามันอาจจะเจ็บนะครับ แต่ทุกอย่างจะดีขึ้นเองครับ คำต่อมานะครับ จะเป็นคำว่า shine นะครับ แปลว่าเปล่งประกาย หมายถึงการส่องสว่างหรือการแสดงออกถึงความโดดเด่นนะครับ ตัวอย่างการใช้นะครับ Let your light shine นะครับ แปลว่าจงปล่อยให้แสงของคุณเปล่งประกายนะครับ ต่อมานะครับจะเป็นการพูดถึงโครงสร้างประโยคที่ใช้บ่อยในชีวิตประจำวันนะครับ อย่างแรกเลยคือการตั้งคำถามและการตอบนะครับ เป็นคำตอบ เพลงนี้นะครับมีการใช้โครงสร้างคำถามและคำตอบที่สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการสนทนาได้นะครับ ตัวอย่างก็คือ What is something beautiful you have seen today นะครับ แปลว่าอะไรที่สวยงามที่คุณเห็นในวันนี้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นประโยคที่ว่า I saw a beautiful sunset this morning นะครับ หมายความว่าฉันเห็นพระอาทิตย์ตกที่สวยงามเมื่อเช้านี้ ต่อมาจะเป็นการบรรยายนะครับ ใช้ในการอธิบายหรือเล่าเรื่องราวนะครับ เกี่ยวกับสิ่งต่างๆรอบตัวนะครับ ตัวอย่างเช่น sometimes นะครับ we forget how beautiful life is นะครับ แปลว่าบางครั้งนะครับ เราก็ลืมไปว่าชีวิตมันสวยงามแค่ไหน ต่อมานะครับจะเป็นอารมณ์และความรู้สึกที่ถ่ายทอดผ่านบทเพลงนี้นะครับ Happy นะครับ แปลว่ามีความสุขครับ แสดงถึงความรู้สึกยินดีและเบิกบานนะครับ คำต่อมาแปลเอ่อจะเป็นคำว่า peaceful นะครับ หรือแปลว่าสงบ ใช้บรรยายถึงความรู้สึกผ่อนคลาย และปราศจากความวุ่นวายครับ ต่อมาจะเป็นคำว่า inspire นะครับ มีแรงบันดาลใจครับ แปลว่าแรงบันดาลใจ สื่อถึงความรู้สึกกระตือรือร้น และมีพลังในการทำสิ่งต่างๆครับ ต่อมาจะเป็นการนำไปใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ อย่างแรกเลยคือการพูดถึงความรู้สึกนะครับ I feel happy when I listen to this song นะครับ แปลว่าฉันรู้สึกมีความสุขเมื่อฟังเพลงนี้ ต่อมาคือการบรรยายเหตุการณ์ครับ Your action were so beautiful today นะครับ หมายความว่าการกระทำของคุณในวันนี้นะครับ มันงดงามมาก ต่อมาก็คือการสะท้อนความคิดนะครับ The song makes me reflect on beautiful moment in my life นะครับ หมายความว่าเพลงนี้ทำให้ฉันนึกถึงช่วงเวลาที่สวยงามในชีวิตที่ผ่านมานะครับ โอเคครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับการเรียนภาษาอังกฤษ ก็ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์ให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ